อาหารหวาน จะของทานเล่น จะเครื่องดื่ม มีครบ โอ้ยฟิน ปะปะปะไปฉะเชิงเทรากันเถอะ
เราต้องดูแลตัวเองให้ดี แล้วเจอกันอีกนะ จันทบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ภาคกลางแห่งนี้ครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามกันนะครับว่าท่านรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็ได้เริ่มที่จะเข้าไปทำงานในกระทรวงของท่านแล้วนะครับจะมีความคืบหน้าของงานแต่ละงานมาอัปเดตให้ฟังเริ่มต้นจากท่านนี้เลยครับหลายๆคนรอกันอยู่นะครับสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งก็ล่าช้ามานะครับความจริงควรจะเข้าบัญชีคุณแม่แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะเป็นวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาแต่ด้วยสองปัจจัยหลักครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านปีงบประมาณแล้วก็เป็นรัฐรัฐบาลคนละรัฐบาลกันก็ต้องรอการประชุมแล้วการประชุมนัดแรกครับสิบสามกันยายนที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติมาครับงบประมาณก้อนนี้เก้าร้อยเก้าสิบล้านบาทนะครับเพื่อโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดให้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าโดยปกติแล้ว เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็จะจ่ายให้หกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับจนถึงอายุหกขวบเพราะฉะนั้นเก้าร้อยเก้าสิบล้านบาทตรงนี้ก็ไปอยู่ที่กรมบัญชีกลางแล้วจากนี้ก็จะได้เริ่มในการโอนงวดแรกให้กับท่านที่มีสิทธิ์นะครับก็คือสิบแปดกันยายนนี้เป็นต้นไปมาแล้วนะครับสำหรับเงินก้อนนี้กระทรวงถัดไปครับก็คือกระทรวงสำคัญของประเทศไทยครับเป็นเรื่องระดับนโยบายก็ว่าได้ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้เข้าไปทำงานแล้วนะครับท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณคุณหน้าคุ้นตานะครับแล้วก็คุ้นนามสกุลของท่านน้องชายลุงป้อมครับพลเอกประวิตรท่านพัชรวาทเข้าไปถึงก็มอบนโยบายของกระทรวงทสหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยึดหลัก นี่ครับขยันซื่อสัตย์อดทนมีวินัยนี่อันนี้จะเป็นหลักการทำงานของกระทรวงนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปส่วนภารกิจที่จะทำท่านบอกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องแรกก็คือเรื่องของไฟป่าแล้วก็สืบเนื่องมาด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวแล้วนะครับพอพอหน้าหนาวปุ๊บอากาศแห้งนะก็จะเกิดไฟป่าขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเริ่มทำเป็นเรื่องแรกส่วนเอลนิโยครับภัยแล้งท่านก็บอกว่าทางกระทรวงเนี่ยมีมาตรการดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับว่าความสำคัญของกรมที่ตั้งขึ้นใหม่ชื่อยาวๆนะผมจำไม่ได้ที่ดูแลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี่แหละเอลนิโยลานิญาเนี่ยก็จะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ในรัฐบาลนี้เป็นต้นไปนะครับพรบอากาศสะอาดครับ หลายคนเรียกร้องหาเรื่องนี้ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วครับโดยทางกรมควบคุมมลพิษทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเอาเข้าไปในที่ประชุมครม.แล้วก็มีมติเห็นชอบกันเนี่ยกฎหมายนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการของสภานะครับครม.ไม่สามารถประกาศใช้พรบได้นะเพราะฉะนั้นเป็นกระบวนการของสภาก็ไปลุ้นกันต่อในขั้นตอนครม.และที่สำคัญที่สุดคือสภานะครับว่าพรบอากาศสะอาดนี้จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่เพราะเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องของอากาศที่เราทุกคนหายใจกันเข้าไป ใครก็ตามที่ทำให้เกิดฝุ่นพิษใครก็ตามที่ทำให้เกิดมลพิษหลังจากนี้จะต้องมีมาตรการในการเข้าไปดูแลโดยเฉพาะนั่นก็คือพรบอากาศสะอาดฉบับนี้ที่ดินทำกินชุมชนครับตอนนี้มีคณะกรรมการในการเข้าไปดำเนินการดูแลอยู่นะครับส่วนชาติพันธุ์ท่านก็บอกสั้นๆเท่านี้ครับบอกว่ามีกฎหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วมีกฎหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วมีเท่านี้ครับก็ไม่ได้ขยายความอะไรไปมากกว่านี้เอาไปกันที่กระทรวงถัดไปเลยดีกันนะครับนี่ศึกษาธิการครับกระทรวงนักเรียน นโยบายนี้เลยครับเรียนดีมีความสุขครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนายตำรวจเก่านะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลมาจากพรรคภูมิใจไทยทั้งคู่เหมือนกันมาดูซิครับเรียนดีมีความสุขมีอะไรบ้างครับเริ่มแรกครับลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีดังต่อไปนี้ครับปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูบุคลากรทางการศึกษาขั้นตอนอะไรที่มันซ้ำซ้อนมากเกินไปลดลงและมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญครับครูคืนถิ่นบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นหลังจากนี้การโยกย้ายกลับไปที่ภูมิลำเนาของท่านจะต้องไม่มีการซื้อขายตำแหน่งแปลว่าทุกวันนี้มีอยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปจัดการเรื่องเหล่านี้ให้โปร่งใสให้ไม่มีการคืนถิ่นโดยการซื้อขายตำแหน่งกันปัญหาหนี้สินครูบุคลากรทางการศึกษาต้องเข้าไปแก้ไขนะครับเมื่อวานท่านให้แนวคิดมาแล้วว่าท่านเคยเป็นตำรวจเก่าเนี่ยตำรวจเขาทำกันยังไงแก้หนี้ หนี้มันเกิดจากการฟุ้งเฟ้อใช่ไหมใช้เงินเกินตัวท่านก็บอกว่าเวลาที่เราจะไปช่วยงานเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นเอออย่าไปคิดมากมียี่สิบก็ใส่ยี่สิบไม่มีตังค์ล้างจานก็ได้นี่ถือเป็นการช่วยงานเหมือนกันนี่คือแนวคิดของตำรวจที่มาเล่าให้กับทางคุณครูได้ฟังบุคลากรทางการศึกษาได้ฟังนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ท่านเล่าประสบการณ์ของท่าน จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการครูนี่ชื่อโครงการอ่านยากเหลือเกินเอาง่ายๆก็คือหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ต หนึ่งครูต้องมีหนึ่งแท็บเล็ตในการเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนและคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไม่มีเวลานะครับลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองครับ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเรียนฟรีมีงานทำผู้เรียนเป็นศูนย์กลางและในนโยบายนี้เห็นวงเล็บด้านท้ายนะครับหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตเช่นเดียวกันไม่ให้แต่ครูครับนักเรียนจะต้องได้แท็บเล็ตด้วยในการไปเป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพครับนี่ โคชชิ่งครับในการแนะแนวการเรียนให้นักเรียนเนี่ยเรียนไปแล้วรู้เป้าหมายของตัวเองว่าชีวิตเนี่ยอยากจะทำอะไรอยากจะเติบโตไปประกอบอาชีพอะไรนี่ วัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพจะมีการออกใบรับรองให้แล้วนั่นก็จะทำให้ค่าแรงฐานเงินเดือนของท่านเพิ่มขึ้นเพราะว่าท่านเป็นคนที่มี skill ในการประกอบวิชาชีพ วัดผลเทียบระดับและประเมินผลการศึกษาจะสะดวกขึ้นเพราะว่ารวบรวมข้อมูลมาไว้ในระบบนี้ ระหว่างเรียนต้องมีรายได้จบแล้วมีงานทำนี่เป็นไงครับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ท่านต่อไปนะครับก็คือกระทรวงแรงงานครับกระทรวงนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกเอาไว้ว่าที่ผ่านมาเปรียบเสมือนก้อนหินรองเท้าให้คนขึ้นไปทำงานนั่นก็คือกระทรวงแรงงานเป็นคนที่ทำงานหนักออกแรงท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการมอบนโยบายนี้ไว้ครับทักษะดีมีงานทำประกันสังคมเด่นสามเรื่องนะครับเอาแยกย่อยกันมาทักษะดีครับพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานชั้นสูงนี่ผมบอกเสมอมานะครับการขึ้นค่าแรงที่ง่ายที่สุดไม่ต้องรอในการประชุมสามฝ่ายไม่ต้องรอพรรคการเมืองไหนมาหาเสียงนั่นคือการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานของเราให้มันสูงขึ้นคือเราเก่งขึ้นเนี่ย เงินเดือนมันจะเท่าเดิมได้ยังไงครับมันต้องมากขึ้นเราเป็นแรงงานที่มีทักษะ upskill ทักษะฝีมือแรงงานนี่คือด้านทักษะดีครับส่วนด้านมีงานทำจะมีการจัดตั้ง One Stop Service แรงงานต่างด้าวเพื่อบริหารจัดการให้ง่ายขึ้นบรรดาผู้ประกอบการที่ผ่านมาอาจจะติดขัดปัญหาโอเอกสารเยอะขั้นตอนมากตั้ง One Stop Service เพื่อดูแลเรื่องแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะและด้านมีงานทำยังตั้งเป้าครับภายในปีหกเจ็ด จะต้องส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน อัตราจากปัจจุบันนี้จะเท่าไหร่ก็ตามสมมุติว่าวันนี้ ห้าหมื่น อัตราในปีหกเจ็ดจะต้องเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น อัตรานี่ด้านมีงานทำนะครับส่วนประกันสังคมเด่นนี่ ลดหนี้เติมทุนสร้างสุขแรงงานนี่ จะตั้งกองทุนครับกองทุนมั่นคงแรงงานมั่งคั่งประกันสังคมยั่งยืนและประกันสังคมยุคใหม่นี่คือกรอบนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับหลักประกันทางสังคมเด่น ท่านต่อไปครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับท่านนายกรัฐมนตรีอีกหมวกหนึ่งของท่านคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ท่านก็เข้าไปที่กระทรวงนะครับแล้วก็ไป มอบหมายนโยบายถ้าเปิดภาพขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าท่านก็เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้ากระทรวงการคลังนะครับพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักนะครับเพราะว่าบรรดาข้าราชการเองก็เฝ้ารอคอยนะครับในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะว่าก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ท่านนายกนะครับก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมศาลพระภูมิพระคลังในพระคลังมหาสมบัติองค์จำลองและองค์จำลองพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระพุทธรูปประจำกระทรวงและจะเข้าไปด้านในก็จะมีองค์ช้างคู่ประจำกระทรวงการคลังนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงการคลังเนี่ยเยอะเพราะถือเป็นกระทรวงสำคัญนะครับในการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ทราบว่าบ้านเมืองมันจะเดินไปอย่างไรนะครับอยู่ที่กระทรวงการคลังเลยครับอย่างวันนี้เนี่ยที่บอกว่าเอ่อรอครม.เคาะกันอยู่สำหรับคุณแม่ที่มีเด็กแรกเกิดเนี่ย ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ที่กระทรวงการคลังละก็คือกรมบัญชีกลางที่จะได้โอนเงินไปเข้าสู่บัญชีของผู้ที่มีสิทธิ์นะครับนี่ท่านนายกชื่นมื่นนะครับวันแรกบรรยากาศเนี่ยก็มีข้าราชการแล้วก็คนที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในกระทรวงการคลังโดยเฉพาะที่จำนวนมากพอๆกันคืออาจจะเป็นสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับเยอะมากบ้านเราเนี่ยมีเอาเฉพาะที่เป็นสื่อโทรทัศน์เนี่ยหลายช่องมากนะครับทีวีดิจิตอลก็เป็นสิบช่องแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงองค์ช้างคู่ครับองค์ช้างคู่ถ้าเผื่อไม่ทราบเนี่ยตรงนี้จะอยู่ประจำกระทรวงการคลังมานานแล้วนะครับองค์ช้างคู่นี่ คนที่ผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะคนที่เป็น คนทำงานอยู่ในกระทรวงการคลังก็จะต้องแวะมาไหว้ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้ทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นนายกรัฐมนตรีครับได้ประชุมร่วมกับบรรดาผู้บริหารของกระทรวงการคลังในช่วงต้นของการประชุมนายเศรษฐาก็ได้กล่าวแนะนำท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่านก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนายกฤษดาจีนะวิจารณะรวมถึงนายเผ่าภูมิโรจนสกุลในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมทั้งฝากให้เพื่อนข้าราชการร่วมกันช่วยเหลือและทำงานร่วมกันครับ ท่านเศรษฐากล่าวว่าหน้าที่ของกระทรวงการคลังคือออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจ คือก็มีหลายๆมาตรการที่มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบแต่ก็จะเป็นที่ประจักษ์หลังจากนี้นะครับเพราะว่าบางนโยบายเนี่ยเช่นการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองครั้งซึ่งไม่น่าถูกต่อว่าอะไรก็ถูกต่อว่าหน้าครับท่านนายกครับแต่เราต้องรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนหน้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะหน้าเพราะว่า เอ่อไม่มีการคุยกันก่อนไม่มีการหารือกันก่อนโดยเฉพาะท่านท่านที่เอ่อเป็นโฆษกรัฐบาลท่านชัยอย่างนี้ครับท่านก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลมาให้รอบด้านก่อนที่จะมาคุยกับประชาชนถูกไหมฮะท่านนายกครับเอาเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนี้แหละฮะเงินเดือนข้าราชการจ่ายสองงวดเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับเข้ามาครับ
고마워요, 선배.
사우 씨, 요즘 어떻게 지내세요?
ควานทำไมถึงไม่กินเหล้า
ก็เพราะช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษาไง
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขให้หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เออ
กลับเข้ามาช่วงนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องที่ทิ้งกันไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วก็คือเรื่องของเงินเดือนข้าราชการที่ท่านนายกออกมาเปิดเผยนะครับว่าจะมีการแบ่งจ่ายเป็นสองงวดโดยอ้างอิงไปถึงการที่กรมบัญชีกลางบอกว่ามีบรรดาข้าราชการร้องเรียนเข้ามานะครับทำให้เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีต้องออกมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับชี้แจงถึงเรื่องนี้เบื้องต้นท่านก็บอกนะครับว่าเป็นเพียงทางเลือกให้กับข้าราชการเท่านั้นครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าหลังจากที่ท่านพูดไปแค่วันเดียวแล้วครับก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาจำนวนมากว่าเพียงแต่เสนอทางเลือกใหม่ให้เท่านั้นเองมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนายกยืนยันว่าแนวคิดนี้เป็นทางเลือกว่าจะจ่ายสองรอบหรือรอบเดียวเป็นทางเลือกที่ดีนะครับโดยการแบ่งจ่ายสองรอบจะถือเป็นการแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินจะได้เอาไปใช้หนี้ได้เร็วขึ้นส่วนคนที่ไม่เป็นหนี้ก็สามารถเอาไปอาจจะเป็นลงทุนหรือว่าเอาไปเป็นเงินฝากธนาคารก็เป็นไปได้ นายกรัฐมนตรีกล่าวครับว่าเรื่องนี้ให้เป็นทางเลือกมันมีแต่เสมอตัวกับดีขึ้นเท่านั้นตนเองเข้าใจว่าการเสนอทางเลือกใหม่แบบนี้ก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่ว่ารัฐบาลก็จะบริหารจัดการประเทศโดยมีขีดจำกัดของงบประมาณเราจะคำนึงถึงทุกๆมิติการออกนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่เป็นโปรแกรมใหม่เท่านั้นว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่โดยคำนึงถึงวินัยทางการเงินการคลังมีหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะมีปัญหาภาระด้านการเงินที่อาจจะต้องแบ่งจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังและทางกรมบัญชีกลางก็จะทำออปชั่นให้เลือกว่าจะเอาแบบไหนครับ
ก็ถามครับก็ถามหมดนะครับก็ถามหมดคุยหมดครับ คืออย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เงินเดือนจ่ายเดือนละหนเดียวนะครับ การแบ่งจ่ายสองหนเนี่ยก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินสามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้น นะครับส่วนคนที่เป็นหนี้ถ้าเกิดจะมีการหักก็หักเป็นสองแบ่งจ่ายเป็นสองงวดก็ได้สามารถจัดได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องของกระแสเงินสดรัฐบาลมีปัญหาไม่ใช่เลยนะครับเราจ่ายเร็วขึ้นนะครับเราจ่ายวันที่สิบห้าใช่ไหมจ่ายทุกๆครึ่งเดือนแล้วก็จ่ายปลายเดือนถ้าใครไม่มีหนี้ก็สามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อื่นได้ไปลงทุนได้ไปฝากธนาคารได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงให้เป็นทางเลือกครับ นะครับมันมีแต่ เสมอตัวกับดีขึ้น นะครับผมเข้าใจครับว่าการที่เรา เสนอทางเลือกใหม่เนี่ยก็มีคนชอบและมีคนไม่ชอบนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเราเนี่ยเราบริหารจัดการประเทศเนี่ยโดยที่มีขีดงบประมาณจำกัด นะครับเราคำนึงถึงทุกๆมิติ ของการออกนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ นะครับอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเป็นแค่รีโปรแกรมใหม่เท่านั้นเองว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่อย่างไร ตรงนี้เนี่ยเราก็คำนึงถึง วินัยการเงินการคลังด้วยเหมือนกันนะครับมีหลายท่านครับโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อาจจะมีปัญหาทางด้านภาระทางด้านการเงินอาจต้องมีการแบ่งจ่ายนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังเท่านั้นเองแล้วก็ทางกรมบัญชีกลางก็จะทำเป็น option ให้เลือกว่าจะจะเอาแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมว่าตรงนี้เนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับ
ท่านนายกคะคือคือเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยคือรัฐบาลไปศึกษา มาใช่ไหมคะท่านนายก
ใช่ครับมีการมีมีการเรียนถามแล้วเนี่ย
ร้อนมาทั้งเป็นข้าราชการระดับไหนอะไรยังไง
ก็ทุกระดับครับก็ถามหมดนะครับก็ถามหมดคุยหมดครับ คุยตลอด นะครับแล้วผมเองผมก็หวังว่าบริษัทหลายๆบริษัทก็น่าจะลองไปให้เป็นทางเลือกนะครับ ทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดีครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
แต่หลังจากเมื่อวานที่พอนายกแถลงออกไปมันก็มีกระแสความเห็นกลับมาท่านนายกพอพอฟังกระแสแล้วท่านนายกก็ก็พร้อมที่จะคือให้ปรับ เมื่อวานเลยนะคะว่าให้เลือก
ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้ ว่าเป็นทางเลือก ไม่ไม่ปรับครับ แบ่งจ่ายสองหนหรือจะจ่ายหนเดียวก็ได้เป็นทางเลือกทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดี ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้อย่างเดียวก็ได้
นายชัยวัชรงค์ครับโฆษกรัฐบาลออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่ากรณีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบที่จะเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมนี้เนี่ยว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินช่วงกลางเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะจ่ายสิ้นเดือนท่านโฆษกรัฐบาลพูดอย่างนี้นะครับบอกว่ามันเป็นกลเกมการเมืองไงที่มีคนเอาไปปั่นแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยไม่เข้าใจเพราะว่าแผนที่กำหนดเอาไว้สิ้นเดือนธันวาคมนี้เนี่ยข้าราชการก็ยังได้เงินเดือนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก่อนวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้านู่นถึงจะได้เงินเดือนครึ่งหนึ่งไม่ใช่จ่าย ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนธันวาคม ดังนั้นเป็นประโยชน์กับข้าราชการ ท่านโฆษกก็ถามว่าเรื่องนี้ใครเสียประโยชน์ ผู้เสียประโยชน์เห็นมีแต่รัฐบาลเท่านั้นแหละที่ต้องหาเม็ดเงินมาจ่ายให้เร็วขึ้น กับกรมบัญชีกลางที่จ่ายเงินเดือน ต้องทำธุรการเอกสารจ่ายเงินใหม่ การจ่ายเงินเดือนสองรอบนี้จากการตั้งตุ๊กตาดีเบตกับคณะทำงานมาแล้ว แทบไม่มีใครดีเบตเลย นี่เป็นความเห็นของท่านนะครับ ซึ่งความจริงแล้วน่ากลัวมาก ทำไมถึงมองว่าเรื่องนี้เป็นกลเกมการเมืองล่ะครับ เป็นเรื่องที่สังคมเขาไม่เข้าใจนั่นแหละครับ ถูกแล้ว ไม่เข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเวลาที่จะออกมาแถลงเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถึงบอกว่าให้รวบรวมข้อมูลมาให้ดีไงครับ วันที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ย ท่านได้บอกไหมล่ะครับว่าเป็นออปชั่น เป็นทางเลือก ไม่มีสักคำนะครับ จะให้ย้อนให้ฟังไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่กลเกมการเมืองหรอกครับ เป็นเรื่องที่การออกมาแถลงเนี่ยมันพูดไม่ครบ ข้อมูลไม่ครบครับ เสร็จแล้วสังคมก็ไม่เข้าใจ แล้วเมื่อเขาไม่เข้าใจ เขาก็ถามสิครับ เขาก็ถาม และผมสังเกตดูเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยการแถลงของทีมโฆษกรัฐบาลเนี่ย เออเขาก็จะแถลงกันสัปดาห์ละครั้งนะฮะ คือถ้าประชุมครม.กันวันอังคารเนี่ย ประมาณสักบ่ายโมงครึ่งวันอังคารเขาก็จะแถลงกัน แต่นี่อะไรฮะ ต้องตั้งโต๊ะแถลงทุกวัน ท่านท่านต้องทบทวนนะฮะ ว่าสิ่งที่แถลงออกมาในข้อมูลมันครบถ้วนหรือเปล่า ไม่ใช่เกมการเมืองหรอกครับท่านชัยนะฮะ แม่จริงๆคุณผู้ชมครับ เอาไปกันอีกท่านหนึ่งครับ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ พูดถึงเรื่องนี้ด้วย บอกว่าการที่จะมีมาตรการในเรื่องของการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบเนี่ย ถือเป็นบทเรียนนะครับ ทำอะไรหลังจากนี้จะต้องรอบคอบให้ดีนะฮะ เข้าใจว่ารัฐบาลเพิ่งจะมาใหม่ไง ก็เลยอยากจะแสดงว่ามีอะไรใหม่ๆ มีแนวคิดใหม่ๆ และมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว และที่สำคัญก็คงหวังให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เร่งนำเงินเดือนออกมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไงครับ แต่ว่าอาจจะมองขาดไปบางมุม เช่นมองเฉพาะในมุมเรื่องของหนี้สิน อ้างว่าเพื่อให้ข้าราชการได้ใช้หนี้เร็วขึ้นเป็นสองรอบ แต่ไม่ได้มองในมิติที่ว่าถ้าได้เงินเดือนสองรอบ เขาก็ถูกทวงหนี้สองรอบเหมือนกัน ส่วนเรื่องของการลดค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าเนี่ยคุณจุรินทร์ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะต้องทำไม่ทำไม่ได้หรอก เพราะทุกพรรคนั้นหาเสียงเอาไว้ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเป็นเรื่องที่ทุกรัฐบาลเขาก็ทำกันหมดนะเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยมาตรการเหล่านี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านบอกแล้วนะครับ ว่าจะดำเนินไปจนถึงช่วงปลายปีนี้ แล้วถามถึงการแก้ไขปัญหาในระยะในระยะยาว เอาแค่เดือนธันวาคม หกหก เนี่ยแล้วมกราคม หกเจ็ด อย่างไรต่อลดต่อไหม หรือว่าจะมีการเข้าไปดูเรื่องของโครงสร้างราคาพลังงานกันอย่างไรนะครับ โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการของครม.ในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำมันนะครับว่าตามที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้เคยประกาศนโยบายหาเสียงเอาไว้ว่าจะลดค่าครองชีพประชาชนเมื่อได้มาเป็นรัฐบาลซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเคยเสนอนโยบายลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าไฟฟ้าเอาไว้ แล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากครม.ด้วยทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ขอบคุณครม.ที่อนุมัติมาตรการนี้ คุณอัครเดชกล่าวต่อไปครับว่าจากนี้ก็จะต้องขอให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องดำเนินการรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับที่เขาช่วยกันลดต้นทุนให้ท่านแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ท่านลดราคาสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเมื่อราคาน้ำมันดีเซลลดลงถือเป็นต้นทุนในการขนส่งเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคราคามันก็ควรลงไปด้วยทางกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชนก็จะต้องช่วยกันในการสนับสนุนลดราคาสินค้าให้กับประชาชนด้วยเช่นกัน ทางนี้มาตรการลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและไฟฟ้าคงไม่ใช่มาตรการเดียวที่จะทำหลังจากนี้กระทรวงพลังงานยังมีมาตรการอื่นๆทยอยออกมาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเคยประกาศไว้เช่นเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรการช่วยเหลือกลุ่มแท็กซี่และผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างทางโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อมาตรการดังกล่าวว่ารัฐบาลนี้มาจากประชาชนผ่านการเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศอะไรที่หาเสียงเอาไว้ถือเป็นความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและเมื่อแต่ละพรรคการเมืองได้เข้าไปบริหารงานในแต่ละกระทรวงก็จะนำนโยบายที่หาเสียงไว้ไปขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตระหนักดีนะครับว่าเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้สัญญากับประชาชนเอาไว้ในคราวหาเสียงเลือกตั้งนะครับ หมดเวลาคนคุยข่าวนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ทริปตัวแตกไปกิน ไปฟิน ที่ฉะเชิงเทรา ไปกันเลยจ้า ปักหมุดชิม ปักหมุดช็อป แล้วปักหมุดแชร์ อาหารคาว อาหารหวาน จะของทานเล่น จะเครื่องดื่ม มีครบ โอ้ยฟิน ปะปะปะไปฉะเชิงเทรากันเถอะ